สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง สุจิตตรา ธรรมนุ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเลขที่เจ็ด วันนี้เราจะมาเย็บเสื้อผ้าที่ชำรุดนะคะ นี่คือเสื้อผ้าที่เรา ดี ไอ วาย นะคะ แต่มันชำรุดตรงที่ปลายแขนเสื้อเราจะมาชำเราจะมาเย็บกันเลยนะคะ ตอนแรกพลิกกลับเสื้อค่ะ เราจะซ่อมแซมตรงนี้นะคะ เริ่มเย็บกันเลยค่ะ เย็บด้านในออกมาด้านนอกนะคะ นี่คือเข็มที่เราเอาได้สอดเข้ารูเข็มก่อนแล้วนะคะ เริ่มเย็บกันเลยค่ะ มัดตรงที่เราสอดเข้าไปครั้งแรกค่ะ เพื่อไม่ให้มันหลุด ตอนต่อมาก็เย็บเย็บเย็บต่อไปเลยค่ะ จนกว่าจะเสร็จ เย็บเรื่อยๆต่อไปเลยค่ะ จนกว่าจะถึงที่สิ้นสุด เราเย็บเสร็จแล้วก็เราสอดเข้าเป็นครั้งสุดท้าย มันก็จะแปะได้แบบนี้ ใช้ตรงกลางเนี่ยสอดเข้าตรงเข็ม ตรงเข็มสอดเข้ารูตรงกลาง แล้วก็ดึงมาให้จนถึงให้มันสุดตรงที่เราเย็บ เพื่อเป็นการขอดไว้ค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็ตัดเลยนะคะ พลิกกับเสื้อ นี่คือผลงานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ